สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปังค่ะ
อายค่ะ
พวกเรา EV Girl แล้วก็วันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะมีแขกรับเชิญ
ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ
พี่เต้ Powerpuff Girl ค่ะ
เกย์ค่ะ
พี่เต้ Powerpuff Gay ค่ะ
เกย์
ถ้าทุกคนเคยเห็น TikTok ของเขานะคะ ก็จะมีแก๊งเขามี 4 คนซึ่งพี่เต้จะเป็นคนเดียวที่ดูแบบเรียบร้อยที่สุด
อืม
แล้วก็พูดน้อยที่สุด
เออ ใช่ จะบอกว่าไอรู้จักแก๊งนี้มาจากรีวิวมาสคาร่าหรืออายไลเนอร์วะเต้เออ
อ๋อ อะไรเนอร์
อายไลเนอร์ดีจริงจะไม่ออก
ใช่ปัว
ออกเลยเหรอ
แล้วเขาปาดเช็ดทีเดียวปุ๊บหลุดเลย
เออ หนูชอบเขามากตอนนั้นอ่ะ
คือจริงๆวันนี้ที่เรามีแขกรับเชิญอ่ะเพราะว่าเราอยากให้คนอื่นที่แบบยังไม่เคยลองใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนาะได้ลองขับ
อืม
แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกในการขับว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างจากรถยนต์ธรรมดายังไง แล้วก็เปิดมุมมองของคนอื่นๆด้วยที่ว่าแบบถ้าเขาอยากซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งเนี่ยเขาจะอยากได้สเปคประมาณไหนอะไรอย่างนี้คลิปต่อๆไปเราก็อาจจะมีแขกรับเชิญมาเรื่อยๆหรือถ้าใครอยากให้ใครมาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เผื่อเราติดต่อได้แล้วก็จะเชิญเขามา
ใช่
ค่ะพี่เต้กับผู้ช่วยของเขามาแล้วนะคะ อ่ะส่องกระจกส่องกระจก
เติมลิปสีว้า
สวัสดีค่ะ
แกแรงมาก
เชิญขึ้นรถ มีเสียงต้อนรับ
ด้วยอ่ะเขามีแต่ด้วยอ่ะ ก็อยู่กับ EV Girl นะครับ และผมก็เต้จากเพจ Powerpuff Gay นะครั
เย้แปะว้าวค่ะแปะว้าว
บ แล้วก็ฝากเยมอสด้วย
สวัสดีค่ะเลขาค่ะ
อยากรู้ว่าทำไมพี่เต้ถึงสนใจรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ
เท้าความไปก่อนคือเราเป็นคนที่ที่บ้านอะทำรถอยู่แล้วขายรถมือสองอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบสนใจเรื่องรถอยู่แล้ว แล้วพอแบบเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของพลังงานที่มันสะอาดขึ้น เราก็เลยชอบมาก เพราะว่าพวกรถไฟฟ้ามันจะมีเอกลักษณ์ที่แบบมันจะเก๋กว่ารถยนต์ปกติรถยนต์ดีเซลอะ
ใช่
ทั้งแบบดีไซน์ทั้งแบบระบบปฏิบัติการหรืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยเราชอบ
บอกว่าใครว่าเราขับรถไฟฟ้าเราจะดูแบบเป็นคนรักโลก
วู้
เอ
อ่ะ
อ จะเป็นสาวสวยรักโลก
มันจะเป็นแบบมันเป็นอย่างนั้นเฮ้ยแกขับรถไฟฟ้าเหรอใช่
ไม่ มันดูรักโลก
มันดูเป็นคนรักโลกขึ้น่มาทันทีแต่ราคาไม่รักกูเลย
ใช
แล้วอย่างนี้เคยลองขับมาบ้างหรือยังคะ
ยังไม่เคยคือ
อ่า
เอาต้อง
อุ๊ยวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก
จริง
ครั้งแรกเลย
แล้วปกติชอบทรงไหนคะ
ทรงอย่างแบดครับทรงอย่างแบดครับ
ทรงจุกครับ
มาเราชอบทรง SUV เพราะว่าด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เราต้องเป็นคนที่ขนรถที่ขนคนได้เยอะ แล้วก็ขนของได้เยอะ เพราะว่าแบบเราเป็นคนที่ต้องออกไปกองถ่ายอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่พกกล้องพกไฟพกคนพกอะไรไปตลอดเวลา
อย่างนี้ Volvo XC40 ได้ไหม
ชอบมาก
เฮ้ย
love มาก love คันนี้มาก love ตั้งแต่แบบกระจังหน้าที่ไม่มีรูอ่ะเราชอบอันนั้นมากแล้วก็แบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อสวย
อืม
ชอบคนความที่มันเป็นแบบ combat อะไรเงี้ย
นี้ถ้าสมมติว่าพี่เต้ซื้อรถไฟฟ้ามาสักคันหนึ่งอะสิ่งแรกที่อยากทำกับรถไฟฟ้าของเราคืออะไรคะ
สิ่งแรกที่อยากทำกับรถไฟฟ้าเลยคือ
สตาร์ทเนี่ยแหละ
เขาบอกว่ารถไฟฟ้าเป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงเพราะฉะนั้นแล้วว่าเราจะลองนอนดู
อ่า อ่า
แล้วขับรถไป
ในท่านอน
นอน
สุดสุดมาก
เปิด autopilot แล้วไปนอนข้างหลัง
แล้วก็หลับ
เออ
เรานอนข้างหลังไงเหมือนแบบหนัง ผีเข้าใจปะ
มันเป็นนวัตกรรมไง
ใช
ตอนนี้ต่างประเทศเขามีแท็กซี่แบบไร้คนขับแล้ว
่
ประเทศไหนคะประเทศไหนคะ
ประเทศอะไรนะ
อย่าจี้มากอย่าจี้มาก
อย่าจี้มากนะคะหาข้อมูลมาไม่ครบ
งั้นเราให้พี่เต้ไปลองนอนข้างหลังดีกว่าว่า
ว่ามันจะได้ไหมอ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่หลังเทสลาแล้วเดี๋ยวจะลองให้พี่เต้กับมอสนะคะลองเปิด
ไปนอน
ลองนอนเข้าไปข้างในนี่
อ่ะเลยการเปิดตรงนี้อ่ะ
แล้วก็มีสัมภาระอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองขยับ มันก็จะกว้างประมาณนี้แล้วถ้าพี่เต้จะเปิดก็คือตรงนี้เลยค่ะนี่
อ่ะ โลอุ้ย
ว้าว
อุ้ย
น้องเด้งได้ Oh my god
เราต้องใช้เป็นแบบระบบมือเป็นดึงสลักแล้วก็วางลง
ใช่
เป็นระบบอัตโนมือ
ดึงสลักแล้วก็วางลง
อันนี้น้องเลิศมาก
อันนี้คือกึกกึกเด้ง
แกอันนี้มันดีมากเลยอ่ะแล้วเรามีแบบถ้าเรามีแบบเขาเรียกเตียงยางอ่ะที่เป่าลมอ่ะเรามานอนตรงเนี้ยได้เลยอ่ะ
มีจ้าพี่เต้
เฮ้ยมันเป่าได้เลย
ให้มอสเป่าเลย
เป็นเป่าด้วยปากด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะมันสามารถเสียบกับข้างหน้าแล้วก็เป่าเป็นแบบออกไฟฟ้าได้เลย
เล
อ๋อ
ไม่ต้องใช้ลมิปากเรา
ศ
เอาดีๆอันนี้คือแถมมาให้เลยเหรอ
อันนี้ซื้อเพิ่ม
อ๋อ
อ๋อแต่หมายถึงว่าระบบเป่านี้เขามีมาให้ในรถใช่ไหม
ใช่
เลิศมาก
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีชอบ
อ่ะเข้าไปก่อน
พี่เต้สูง190นะคะทุกคน
อันนี้สูง190นี้สูง180
ระวังหัวเราพี่เต้
โอ๊ยโอ๊ย
ปังโขกทุกรอบเหมือนกันค่ะ
แกขายขำเหรอ
แกมันเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันได้อยู่นะพี่เต้สูงแล้วยังไหว
แกแต่ขาแกมันเลยอ่ะ
จริง
แบบนอนเล่นอ่ะเปิดประทุนมาแล้วแบบ
ใช่
feel แบบไปทะเลสาบไปแบบอะไรเงี้ย
ไปแคมปิ้งเหรอไปแคมปิ้ง
ไป camping ไปแบบนอนเล็กๆแป๊บเดียวอะไรเงี้ยถ้าเรานอนเฉียงก็พอดีได้เนี่ย
นอนดูดาว เอ้ยเลิศอยู่นะ
อุ้ยคนสูง 190นอน
อุ๊ยขอโทษ
ใช
ได้อ่ะ
่
Amazing มากเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นนี่สองคนก็คือแน่นแล้วนะก็คือหมูยอแล้วนะนี่ไงเดี๋
มอสลองไหมคะ
ยวมอจะลองนะคะเป็นตัวแทนของฝั่งส่วนสูงอันนี้เป็นตัวแทนของฝั่งน้ำหนักตัว
อ่า
ว่าคนน้ำหนักตัว100กว่ากิโลสามารถนอนได้หรือเปล่า
เป็นตัวแทนของคนสูงเหมือนกันค่ะ
อุ้ยสบายอยู่นะ
แต่เป็นสูงที่ไม่ใช่ส่วนสูงเป็นส่วนสูงที่เป็นแบบเป็นการสูงที่เป็นแบบจากคอเลสเตอรอล
ความสูงเนี่ยมาจากคอเลสเตอรอล
เฮ้ยแกดีว่ะ
ขาเห็นปะ
เลิศ
เราสามารถนอนได้
ลองปิดไหมคะ
เป็น ตู้อบถูแทนไหนได้ลองไหนลองไหนลองเร็ว ขอนอนก่อนค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ เอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ข้างในอ่ะมันสามารถกดออกมาได้ไหม
กดได้ค่ะ
ได้
แต่คนอ้วนนอนได้นะคะสบายจ้า
confirm เลยจ้าว่านอนได้
แต่อันนี้เวลาพับขึ้นน่ะเราต้องไปดึงเองพี่เต้ใช่มัน
เอาหรอ
อ้าวไม่มีระบบดึงคืน
ไม่ขึ้นเอง
เฮ้ยแกทำระบบปรับลงมาขนาดนั้นแล้วทำไมแกไม่มีระบบแบบ
เขาลืมนึกมา
อ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะให้พี่เต้ไปลองนอนเอ้ยไม่ใช่
ไปลองค่ะ
ให้พี่เต้ไปลองขับกัน
ได้
มาเดี๋ยวสอนพี่เต้ปรับก่อนดีกว่า
อ่ะมา
เอาเบาะก่อนเลยเบาะก็จะเป็นหน้าหลัง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ก็ปกติของบ่อปกติทั่วไป
พูดมาได้ยังไง
feel แบบเบาะไฟฟ้า
ในมุมมองของคนสูง190นั่งสบายไหมคะ
โอเคแต่ความรู้สึกคือมันแอบแคบนิดนึงแคบแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าอะไรอาจจะเป็นแค่เพราะว่าเราเปลี่ยนรถก็ได้
อืมไม่ชินนี้ใช่ไหมคะ
อย่างนั้น ยังไม่ชิน
ใช่เพราะเพิ่งนั่ง
แล้วก็พวงมาลัยกดตรงนี้ค่ะ steering ปึ๊ก แล้วก็ปรับตามนี้เลย
อุ้ย
ขึ้น
โอ้ my
ง่ายไหม
god
ขึ้นลงแล้วก็ in out ได้
มึงอันเนี้ยเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องขอโทษไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับรถเพราะว่า
อ่ะ
มันสามารถกดนี่แล้วทำนี่ได้ปกติเวลาแบบเราปรับเคาะเวลาเราซื้อรถยนต์คันใหม่เราอาจจะซื้อรถยนต์มือสองอะไรเงี้ยเราต้องไปหาแบบสลักอ่ะเพื่อจะดึง
อืม
แล้วมันแน่นมาก
ข้างล่างแล้วก็ปรับเออมึงแน่นมากแล้วแบบเอออันนี้ดีอันนี้ดีแบบดี
ใช่แล้วก็ in out ได้เยอะมากค่ะ
เธอตอบโจทย์มากเลยอ่ะอ่ะ
ถ้าสมมติเสร็จปุ๊บกด save ได้ใช่อันนี้เป็น
ก็กด save
mirror ก็คือกระจกข้างสองข้างก็เลือกซ้ายขวาถ้าสมมติปรับซ้ายก่อนก็ปรับแล้วก็ใช้อันนี้ปรับได้เลยค่ะ
เหมือนเล่นเกมเลยเนาะเป็น feel แบบเล่น
เออ
The Sim อะไรเงี้ยแต่เป็น adjust car รถแทน
แล้วก็
ง่ายง่ายมากง่ายมากง่ายหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ปรับอะไรแบบนี้
เหลืออะไรอีกอ่ะอันนี้ต้องใช้มือค่ะเอง
อ๋อโอเค
ทีนี้มันจะมีโหมดการขับขี่ซึ่งถ้าเราปรับอะไรปุ๊บแล้วเรา save อ่ะมันจะบันทึกไว้ให้หมดเลยมันจะเป็นโปรไฟล์สมมติอันนี้เป็นชื่อพี่เต้อืยู่ในชื่อปังใช่ไหมเราทำอะไรเราจะ
อ ม
save หมดเลยแต่ถ้าสมมติจะเป็นชื่อใหม่อ่ะเราก็สามารถเพิ่มไปได้
อ๋อ
อ่ะสมมติเป็นชื่อพี่เต้หายเพราะว่ามันได้10คนเลยค่ะ
คือเหมือน แบบ setting ไว้ว่าถ้าสมมติว่าคนนี้ขับ
เอาข้างบนอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเหมือน ตำแหน่งมันก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อใช่ไหม
อ่ะดีด้วย
ใช
คะตำแหน่งในการป่รับต่างๆก็จะให้เข้าแต่ละเหมือนแต่ละคนใช้งาน
เอออันนี้ดี
ดูเป็นแบบรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่แอ่
เนาะ
บนิดนึงเรารู้สึกว่ากระจกหลังเล็ก
ใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะ
กระจกหลังแคบมาก
เต้
ใช่
ด้วยความที่ตรงนี้ก็แคบแล้วข้างหลังนู้นก็แคบ
ก็
เออข้างหลัง
ด้วย
แค่
นู้นแคบ
แต่สิ่งที่เราใช้แก้ได้ก็คือนี่ค่ะอันนี้เราสามารถเปิดไปตอนขับได้เลยก็คือดูได้ทุกมุมตอนขับเลย
กล้องหลัง นะ อ่ะเขาก็ทำมาแก้ เออ
นึกว่าจะต้องแวะอีเกียแล้วซื้อกระจกมาแปะเพิ่มหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแก
ไม่ใช่
แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ก็คือเข้าตรงนี้ค่ะ Pedal ทีนี้มันจะมี3อันก็คืออันนี้เป็นโหมดเป็นแบบชิลหรือแบบ standard เฉยๆอันนี้แค่โหมดธรรมดาไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็พวงมาลัยอันนี้ปังรู้สึกว่ามันต่างถ้าสมมติสปอร์ตอะเวลาเปลี่ยนเลนมันจะชึบเลยถ้าชิลอะจังหวะเปลี่ยนเลนมันจะช้าๆนิดนึงมันจะแบบ
อ่า มันจะนุ่มเหรออ่านุ่ม
สบายๆใช่พวงมาลัยมันก็จะเบาลงแล้วก็อันนี้เป็นโหมดเท้าซึ่งต่างกันมากๆถ้าสมมติว่าปังให้พี่เต้ลองใช้
ๆอ่า
creep นะคะมันจะ
ว่ายน้ำได้
<laughs> ไม่ถ้าเราใช้ creep อ่ะมันจะคล้ายๆกับรถยนต์สันดาปก็คือจังหวะเรายกเท้าขึ้นจากเบรกอ่ะรถมันก็จะไหลไปให้เรานิดนึง
อ่า
แต่ถ้าอันเนี้ยมันก็จะหน่วงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าสมมติเป็นโฮปุ๊บอ่ะ
ก็คือถ้าปล่อยปุ๊บก็คือหยุดเลย
ใช่ค่ะแต่แล้วตอนที่เราเหยียบเบรกแล้วปล่อยอ่ะมันก็จะไม่ไหลด้วย
เอ้ยเลิศว่ะอันเนี้ย
เราต้องเหยียบคันเร่งเท่านั้น
เหมือนเวลาแบบยายมอสอยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันบาดเจ็บอ่ะแล้วก็ยก
เฮ้ย
ยกเท้า
คันเร่งขึ้นแล้วก็ยกคันเร่ง
แกฆาตกรรมทีมงานเลยเหรอ
ลองเลยไหม
เฮ้ยบ้าไม่ได้อะไรรักน้อง
แต่
อ่ะพี่เต้อยากลองขับ3โหมดไหมคะเราวนในนี้ก่อนก็ได้
ได้
ทีนี้ฝั่งซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวตบลงเป็นซ้ายตบขึ้นเป็นขวา
อ๋อนางก็จะมีให้ดูเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นเกียร์เหยียบเบรกแล้วก็ตบขึ้นค่ะ
เกียร์ เหยียบเบรกแล้วก็ตบขึ้น
อันนี้จะเป็น R
ถอยหลัง
แต่ถ้าตบลงจะเป็น D เดี๋ยวเราลองโหมดคลิปกันก่อนนะคะ
ได้ครับ โอ้มันไปเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้มันจะคล้ายๆกับรถยนต์สันดาปเลย แต่ว่าจังหวะที่ยกเท้าอะค่ะ มันก็จะหน่วงให้นิดนึง
feel เหมือนแบบเหมือนฮะฮะฮะ
อันนี้เตือนออกนอกเลนค่ะ
อ๋
มันเห็นเส้นเลน
อ๋อก็คือ
อสารแนนะ
น้องฉลาดจ้าน้องรอบคอบค่ะน้องรอบคอบ
อ๋อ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 โอเคโอเคได้จ้า ถ้าถามมันไม่ได้ธรรมชาติเท่ารถยนต์สันดาปแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ ต่างกันแค่แบบ 0.5 เอาดีๆ feeling คือขับดีมากขับดีมากแล้วก็ไม่แพ้เครื่องยนต์สันดาปหมายถึงว่า feeling นะแต่แค่แบบต่างกันนิดเดียวแบบ 0.5 อะไรเงี้ย
ต่อไปจะเป็นโหมดโวนะคะ โหมดโลก็จะหน่วงกว่านิดนึง
roll อ่ะโอเคลองเป็นเกียร์ดีเนาะ
เห็นไหมคะ มันต้องเหยียบคันเร่งมันถึงจะออกตัวให้
ต้องเหยียบ ต้องเหยียบแรงนิดนึงเฮ้ยก็ไม่แย่นี่ก็ไม่แย่เฮ้ยเพิ่งซื้อเทสลาคันใหม่อะไรแบบเนี้ยแล้วขับโหมดนี้ safe
แต่รู้สึกว่าแบบ inner ของการเป็นผู้โดยสารน่ะโหมดเนี้ย้รู้สึกเหมือนนั่งรถยนต์สันดาปปกติ
โอ
จังหวะที่มันเบรกค่ะ มันจะมีการดึงไฟกลับให้เราด้วย regenerative bat ค่ะ ก็คือเหมือนพอมันหน่วงปุ๊บ
อ๋อ
มันก็จะดึงแบตกลับเข้ามาในแบตเรา
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราลองขับจากทางตรงดูนะแล้วเราลองปล่อยคันเร่งในอัตราแบบเร่ง
อืม
speed นิดนึง3 2 1
เลิศ
3 2 1เนี่ยปล่อยเท้าแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เหยียบเบรกด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เหยียบเบรกด้วย
ถ้าเข้าโฮมันจะหน่วงกว่านี้ค่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีสำหรับคนที่แบบชอบขับเร็วแต่ว่าต้องการความปลอดภัย
ลองแบบโฮ
ลองแบบโฮเนาะ
อันนี้คือแบบจะชัดมากเลยค่ะพี่เต้ว่ามันต่างจากสันดาป
หรอ อ่ะเราไม่เหยียบคันเร่งน้องไม่ไปถ้าเราเหยียบปุ๊บเอออันนี้คือ feeling รถไฟฟ้าของแท้อ่ะฉันขับรถไปฉันเจอไฟแดงข้างหน้าฉันขี้เกียจเหยียบเบรกฉันปล่อยรถฉันปล่อยเท้าเลย
ออก อุ้ยมันหยุด
อ่า
ข้างหลัง
มัน
เลิศ
ด่าแล้วนะ
เลิศนะ แต่มันเลิศนะมัน response เร็วมาก
มันเลิศมันเลิศ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเจอรถข้างหน้าที่มันแบบฉับพลันอ่ะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนข้างเพื่อไปเหยียบเบรกอ่ะ
ใช่
แต่ปล่อยเท้า
เออ
แค่เรายกเท้า
เลย อันนี้ดีชอบ
อันเนี้ยเวลาขับรถติดติดแบบเนี้ยมันจะสบายนิดนึงค่ะพี่เต้มันไม่เมื่อยเท้าเออมันไม่
เออมันต้องเหยียบเบรก
อ
ต้องแบบมาเปลี่ยนืเท้าอย่างเงี้ยแค่ยกยกยก
ม
จังหวะไฟแดงเราไม่ต้องเหยียบเบรกด้วย เราปล่อยเท้าไว้เฉยๆเลย
จริงอันนี้ชอบอันนี้ชอบมากอุ้ยขอเลยได้ไหมอะ
แล้วเหมือน
แต่ถามความรู้สึกจริงๆนะนี่ชอบโหมด creep มากกว่าที่แบบยัง
เหมือนใกล้เคียงกับสันดาปสูตร
เออยัง keep ความเป็นสันดาปอยู่อ่ะ
อันเนี้ยคือถ้าใครมาขับแรกๆมันจะเวียนหัวนิดนึงอะค่ะพี่เต้เพราะว่าพอเรายกเท้าปุ๊บยังไม่รู้จังหวะอย่างเงี้ยมันจะแบบกระชากแล้วแบบ
อ๋
เออเออเออ
กึกกึกกึก
อ
เออเออมันจะเป็นอย่างนั้น
เออ
แต่จริงๆคนรู้สึกส่วนใหญ่จะเป็นคนผู้โดยสารน่าจะรู้สึกมากกว่าคนขับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปบางกระเจ้ากันเอาโหมดไหนดีคะ
เราขอเป็น creep ดีกว่าแต่ว่าเราอยากรู้ว่าถ้าตั้ง GPS อะมันจะต้องแบบ search ข้อมูลกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเทสลาทำยังไง
เทสลาไม่มี
ไม่มีแมป
ใช่ เทสลาไม่มี map ให้เชื่อม CarPlay ไม่ได้ด้วย
รถแกแล้วไปไงกันนะ
ก็เปิดในโทรศัพท์แล้วก็วางตรงนี้เอาเนี่ย
แกแรงมาก
เชื่อมบลูทูธให้เสียงเขาพูดเข้าจอเอา
อ๋อ The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้เดี๋ยวเราจะขับไปที่
บางกระเจ้ากันเลย
เย้ เดี๋ยวดู feeling ขับยาวๆนะคะว่าจะเป็นยังไง
ได้
ตอนนี้เราอยู่โหมดอะไรคะ
โอ้
โหมดทริป
โห
ใช่เนี่ย
แกแรงไป
แต่เบรกมันดีนะคะ
มึงพุ่งเลยอะ
ฮาเจลี่กินโตเกียว
โตเกียวดี
อันนี้ชอบ สมมติว่าเราต้องการจะแซงเราสามารถเหยียบปึ้งมาได้เลยเพราะอย่างสันดาปที่เราขับอ่ะต้องรอจังหวะถึงจะแบบไอ้นี้ได้แต่อันนี้คือเหยียบปึ๊กบึ้นไปเลย นอกจากการที่จะเหยียบคันเร่งแล้วมันพุ่งตัวแรงแล้วสิ่งที่เขาทำมา support ก็คือว่าพอเราปล่อยคันเร่งมันหนืดเลย
มันช่วยหน่วง
แบบไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้
ทีเนี้ยถ้าถนนเส้นชัดอย่างเงี้ยเราจะสามารถใช้ autopilot ได้ค่ะพี่เต้อยากลองไหมคะแค่ตกเกียร์ข้างขวาลง2ทีมันจะเข้าเลยแบบ
ตกเกียร์ข้างขวาลง2ทีแป๊บนึงนะเราขอแบบ safe ๆก่อน
ได้ค่ะ
ขออยู่แบบเลนซ้ายก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แต่ตั้งแต่ลองมาหลายๆคันหนูรู้สึกว่าคันนี้ autopilot โอเคสุดแล้วนะคะ
พี่ก็เคย autopilot นะ
แบบ
ขับ
เครื่องบิน
ขับรถเยอะแล้วก็ autopilot เลย
การหลับใน
แล้วถ้าเราจะต้องการจะยกเลิกอ่ะ
ถ้ายกเลิก
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกก็ได้หรือว่าหักพวงมาลัยนิดนึงมันก็ออกให้แล้วค่ะ
ฟังก์ชันเนี้ยแนะนำเฉพาะคนที่ไม่ใช่ว่าง่วงแล้วต้องให้หลับแล้วขับรถไปนะแต่หมายถึงว่าขับมานานแล้วเหนื่อยแล้วปล่อยแป๊บนึงแล้วมือจับพวงมาลัยอยู่อ่ะด้วยความที่เราเป็นคนแบบ safe ไงบางทีเราก็ต้องการแบบพักมือบ้างพักอะไรบ้างแต่ไม่แนะนำให้หลับเด้อ
เส้นถนนไม่ชัดมันก็จะ auto ไม่ได้ปะ
ใช่
ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วก็สามารถเพิ่มได้ที่ปุ่มข้างขวาเนี่ยมันก็จะบอกว่าสูงสุดเท่าไหร่หรือต่ำสุดเท่าไหร่แต่ทีเนี้ยความเร็วมันจะไม่เกินจากคันหน้าเพราะว่าหลักๆเขาก็จะดูคันหน้าเป็นหลัก
เลิศว่ะ
มันมี auto ใช่ปะแต่มันไม่มี map อะก็คือมันคือการไปแบบไปได้แค่ตามถนนไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่ามันสามารถแบบล็อกรถ
ล็อก location ได้แล้วให้มันขับ auto พาไปเลย
มันน่าจะเลิศมากเลย
ในอนาคตก็ไม่แน่
อาจจะมา
คือถ้าสมมติต่างประเทศอะที่เขาให้ใช้ full self driving ได้อะอันนั้นมันสามารถปักหมุดแล้วก็ให้รถไปได้ให้เราได้เลยแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปถึงที่ได้เลย อันนั้นมันก็จะแบบเจอไฟแดงมันก็จะเห็นมันก็จะหยุดไฟเขียวมันก็ไปให้อะไรเงี้ยคนที่เขาใช้ที่อเมริกาเขาก็ยังแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกัน
ก็ยังดีที่ได้ใช้
ยังดีที่มี
ไอ้ตรงข้างหลังเมื่อกี้ที่ตอนแรกเราเปิดดูอะไอ้ตรงช่องอะมันสามารถเก็บอะไรได้อีกป่ะ
เขาเอาไว้เก็บพวกแบบอุปกรณ์ที่เราจะเอาไว้ใส่ชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะๆจริงๆถ้าข้างหลังเก็บไม่พอข้างหน้ามันเก็บได้นะคะมันมีช่องใส่ของ
อุปกรณ์ชิ้นเล็ก
นึกว่าข้างหน้าเปิดมาจะเป็นเครื่องยนต์
เป็นรถไฟฟ้ามันก็จะไม่มีเครื่องยนต์ก็เลยมีเก็บของแทน
เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวไปถึงเปิดให้ดู
และเราก็ถึงแล้วจ้ากับสวนที่ชื่อว่า อยู่แถวแถวบางกระเจ้า ช่องเก็บของอ่ะข้างหน้ามันกว้างไหม
เดี๋ยวลองเปิดเลยค่ะนี่กด
ตรงนี้เหรอ
ใช่
นี่ใช่ไหม
open ค่ะปึ๊บมันก็จะล็อกปลดล็อกให้เรา
ไปดูกัน
เอ้ยเอาดีๆมันก็กว้างพอที่จะแบบเก็บเขาเรียกอะไรกระเป๋าที่เป็นแบบกระเป๋าเดินทางอ่ะ
มันกว้าง
ถือว่ากว้างเลยนะ
ถือว่ากว้าง
บวกกับข้างหลังอีกก็น่าจะใส่ของได้เยอะเลย
พอเลย
เอานี้บอกตามตรงว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลองกับรถไฟฟ้านะส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบรถไฟฟ้าเราอยากพูดมากเราไม่ชอบควันที่ออกมาจากรถยนต์สันดาป
อืม
มันไปรบกวนด้วยกลิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไปรบกวนคนรอบ
ถูกต้องคือเรารู้สึกว่าทุกการเดินทางของเราอ่ะมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็
จริงแก ไปที่ไหนก็มีต้นไม้
ใช่นี่ไงอย่างเช่นตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บางกระเจ้าก็เต็มไปด้วยสีเขียว
วันนี้ขอบคุณพี่เต้มากนะคะ
ขอบคุณ EVgo เหมือนกันนะคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ EVgo เหมือนกันัค่
บ
ฝากช่องทางการติดต่อผลงานได้เลยค่ะ
ะ
ก็ฝากเพจ E เหมือนกันเราไม่มีชื่อเพจ
เฮ้ยเรามีเพจ
ชื่อเพจ E เวนครับ
ล้อเล่น
อันนี้ E อันนี้ E เวน ไม่ก็ฝากด้วยนะครับกับช่องหลักนะครับ
เราเล่น
Powerpuff Gay นะครับผมแล้วก็เพจเดี่ยวของเรานะครับ The Passion
The Passion นะคะ
แล้วก็เพจลูกน้องของเราชื่อเพจ E Mod นะครับ
ชื่อเพจอีมอนนะคะอีเหมือนกันค่ะ
หลบรถก่อน
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้แล้วก็มอสมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนนะเราสี่คน
เราสี่คน
ก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอีเธอด้วย
บ๊ายบายครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
นี่
ไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่ต้องแคร์
เฮ้ย
ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เออ